มานี้ครับนี่โอ้โห
และนี่ก็คือเตาไฟฝีมือจอมปลวกนะครับนี่ไฟแรงมาก
พอดีเป๊ะ
วันนี้บังจะมาสอนวิธีการทำเตาไฟจากรังจอมปลวกนะครับนี่อุปกรณ์ที่บังจะใช้นะครับคือเสียมหรือจอบก็ได้นะครับขั้นตอนแรกให้เราทำการเปิดหัวมันแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเมื่อได้แบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาเปิดข้างกันนะครับวิธีการเปิดข้างเนี่ยบังแนะนำให้ใช้จอบนะครับ ใช้จอบสับแบบนี้เลยครับนี่ เปิดรูเท่าที่เราต้องการนะครับคือรูที่เราจะทำนี่คือรูใส่ไม้นะครับอันนี้ และเทคนิควิธีการทำให้มันง่ายขึ้นนะครับคือเราจะใช้น้ำราดมันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ทำในฤดูร้อนช่วงเมษาเนี่ยรังมันจะแข็งเป็นพิเศษนะครับนี่สูตรนี้เป็นสูตรของหมอปลานะครับเขาแนะนำมาครับนี่ว่าต้องราดน้ำก่อน เมื่อรังมันชุ่มชื้นแล้วก็เอาจอบมาขุดต่อได้เลยครับ หลังจากที่เราเจาะทะลุทั้งสองฝั่งแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นการจัดทรงหัวมันนะครับนี่เราจะใช้จอบหรือจะใช้เสียมก็ได้นะครับปาดให้มันเรียบครับเพราะว่าถ้ามันไม่เรียบเนี่ย เดี๋ยวเราจะวางหม้อลำบากและตอนทำเนี่ยต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าถ้ารูมันใหญ่เกินไปเนี่ยเราอาจจะใส่หม้อไม่ได้นะครับ มาทำเสร็จแล้วก็ดูไฟกันเอาเองนะครับนี่ไฟมันก็จะแรงประมาณนี้เลยครับ นี่ เดี๋ยวบังจะทดสอบการต้มน้ำให้ดูนะครับดูว่ามันเดือดแรงแค่ไหนนะครับ นี่ก็คือน้ำเปล่านะครับเดี๋ยวบังไปหา อะไรมาใส่ดีกว่านะครับมันจะได้ไม่ดูว่างเปล่านะครับนี่และนี่ก็คือต้นที่บังเอาใบมันมานะครับนี่ต้นอะไรไม่รู้นะครับ ใส่ลงไปครับ และเทคนิคในการวางหม้อบังแนะนำอย่าให้มันปิดมิดแบบนี้นะครับเพราะถ้าปิดมิดแบบนี้มันจะเกิดควันขึ้นมาครับมันจะเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับบังแนะนำให้หาก้อนหินมาสัก3ก้อนทำเป็นขามาวางไว้บนปากเตานะครับนี่ถ้าไม่วางเนี่ยออกซิเจนมันจะเข้าได้ทางเดียวนะครับนี่แล้วมันก็จะเกิดเป็นควันมันจะทำให้ร้อนช้าหรือพูดง่ายๆก็คือประสิทธิภาพมันลดลงนั่นแหละครับนี่ ผ่านไป3นาทีก็ได้ประมาณนี้เลยครับดูครับเดือดแรงไม่แรงก็ดูเอาเองครับ โอ้โหดุเดือดมากเลยครับแล้วถ้าเพื่อนๆเอาหินมาวางไว้3ก้อนนะครับไฟมันจะเดือดมากกว่านี้นะครับเพราะว่าไฟมันจะแลบออกทางข้างๆหม้อแบบนี้นะครับนี่อันนี้ไม่มีไฟแลบออกมาเลยครับ นี่มันร้อนแค่ตรงตูดครับนี่